เฮ็ดบ่ได้แต่พากันเฮ็ดหยังบัดนี้
เฮ็ดเตียง
เฮ็ดเตียง
เฮ็ดเตียงให้แม่ตู้เพิ่น
กบไม้กับไดเลเตอร์มันสิดังแบบมันสิฮอด
อืมแต่ว่าเฮ็ดเตียงนี่ได้
เสียงก็บ่ได้เสียงดังเด้
ก็บ่แปลกๆไปนี่ก็ธรรมดา
บ่เจ้าสิบ่ค่อยนิ่นแต่ปูลงบ่นี่ <laughs> ตัดภาพมาวันนี้ แล้วพี่น้องเว้ย อืม ขาดแต่เนื้อปู เตียง นี่ว่าแค่ อ้าวเด็ด อ่ะพี่น้องเปิดคลิปเปิดภาพมาในคลิปนี้พี่น้องเว้ย กะมาอยู่ทางเฮือนซานของน้องพันธุ์เพิ่นนี่ อีกแล้วพี่น้องเนาะกา เอ่อเดี๋ยวลุงหนวดจะ อ่า อธิบายทั้งพี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็จะได้กราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ เบิดสุขุสู่คนเป็นทั้งฝั่งไทยทางลาวต่างประเทศทั้งหมดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่เบิดสุขุทุกคน ทุกกำลังเชียร์แห่งใจทุก อ่าผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านพี่น้องเลยให้กำลังใจลุงหนวดมาโดยตลอดเนาะ ก็คือลุงหนวดสิมาตอบคอมเมนต์ทั้ง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายพี่น้อง เรื่องว่า อ่าถามว่าคือ ลุงหนวดคือติดสายไฟติดเสาไกลว่าซั่นเนาะอ่าลุงหนวดก็สิตอบง่ายๆเด้อพี่น้อง คือจังซี่เด้อพี่น้องเสาที่เพิ่นสิติดอีหลีมันเสานี่พี่น้อง เสาตัวใกล้ๆนี่ อ่า เสาใกล้นี่ แต่ที่นี่แหละ เพิ่นมาใส่สายเดินสายเดินดอดแหละ อยู่ระหว่างสิเอ่อ เอ่อจังหวะรอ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 มิเตอร์หรือหมอหรือว่าลงเตอร์เนี่ยพี่น้องนวดกับบ่บ่เป็นเขาอภัยนำ และทีนี้ถ้าว่าท่านแหละมันก็ยังมีไฟใส่เนาะลุงหนวดก็เลยให้เพิ่นเดินสายไปลักพุ่นพี่น้องเลย ไปเสาเฮือนมองเฮือนน้องพร เพราะว่า อ่าไปต่อทั้ง กงเตอ เฮือนน้องพรใส่ไฟถ่าอยู่ระหว่างรอกงเตอเฮือนน้องพันมาพี่น้องเนาะ อ่า หลายคนก็ว่าคือไว้ไกลแท้เอ่อมันบ่แม่นจังซั่นพี่น้องถ้าว่า กงเตอมันมาดีเพิ่นก็สิมาไว้เสานี่ใกล้ๆเลยพี่น้องเว้ย นี่แต่ทีนี้ล่ะ สาเหตุที่ลุงลุงหนวดเสียเงินเพิ่มอีก สองแสนก็เพราะว่าลุงหนวดซื้อสายต่อพุ่น ถ้าว่าบ่ต่อพุ่นมันก็มันสายบ่ถึงพี่น้องเว้ยทางน้องเพิ่นบ่มีเงินซื้อ นะลุงหนวดก็อธิบายฟังเด้อพี่น้องเด้อ อ่าจุดประสงค์ <laughs> นะเห็นทางเพิ่นว่าอีกซี่หลายคนเนาะเพิ่นก็อาจสิคิดว่า อ่าลุงหนวดคือเอาเดินสายไปไกลว่า คือบ่ให้ติดใกล้ๆเนาะมันก็สิติดเสานี่แหละพี่น้องนี่ลุงหนวดให้เบิ่งเลย ให้เห็นจะๆเลยเสา ระหว่างเสานี่กับเพื่อนกับบ่ไกล แต่ว่าเพิ่นเดินนี่ปึ๊บ อ่าน้องเพิ่นก็บ่ได้ใช้ไฟเก่าเนาะหนวดก็เลย เพื่อว่าน้องมีไฟใช้อยู่ระหว่างรอพี่น้องเว้ย ก็เลยไปขอต่อทางเพื่อนน้องพร ก่อนนะ ก็คือสิ เข้าใจทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้พี่หนวดน้องหนวดก็ได้มาตอบคอมเมนต์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า อ่าเพราะว่าหายของใจแล้วพี่น้องเว้ย <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ อยู่ระหว่างรอเนาะ แต่ก็มาเบิ่งทั้ง สร้างเขาก่อนบัดนี้พี่น้อง คือจังว่าเฮ็ดหยังบ่ได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย สร้างก็เฮ็ด
สี่เมตรสามเมตรต่อ
หยุดชะงักกลางอากาศบาดนี้ มาบัดนี้ มีสาม ลมพัดลมเพมาพี่ช้างนี่
สบายดีเด้อลุงโนดเด้อ
โดยโดยเอ้ยเนาะ
สบายดีลุงหนวด
โดยสบายดี
สบายดีพี่ลุงหนวดผม
สบาย
โดยโดย
เด้อ
ดีเด้อตัวเอ้ย
โดยโดย
แม่เอฟซีทั้งหลายทานสบายดี
โดย โอ้ ย
ตอนบ่ายๆ
อันว่า เฮ็ดบ่ได้เลยพากันเฮ็ดหยังบัดนี้
ติดเตียง
เฮ็ดเตียง
ติดเตียงให้แม่ตู้มัน
กบไม้กับไดเลเตอร์มันสิดังแบบมันสิฮอต
อืมแต่ว่าเฮ็ดเตียงนี่ได้
เตียงก็บ่ได้เสียงดังเด้
ก็บอกแปลกๆไปนี่ก็ธรรมดา
บ่เจ้าสิบ่ค่อยนิ่นตะปูลงบ่นี่
แต่จะเอาตัวเล็กยันเอาสว่านและชีก่อนมันค่อยๆเอ๊ะ
<laughs> เออ
แต่มีแต่เห็ดโค้งมันไว้ เลื่อยก็ต้องเอาเลื่อยมือตัดเนี่ย
<laughs> ว่าง่ายเฮ็ด บุญเฮ็ดเนาะ
แม่
คนขยันพี่น้องว่าซั่นซะ
แม่ว่าเขาบ่มีเหตุเลยเตียงให้แม่ให้เออดีแล้วเขากับบ่มีเหตุพอดี
เออเออ
ที่นั่งท่าที่นั่งขำไปนั่น
อืม นั่งถ่ากันนั่งคำติ
ค่ะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดบ่ได้
ไม่เห็นบ่ได้
สินอนเวียนอยู่ก็คือสิโพดติ
แม่
<laughs>
นอนเว้นมันบ่คือนอนเว้น
เออว่าง่ายคน ขยันเนาะถ้าว่าคน คนถ้าว่าคนขี้คร้านนี่เพิ่นนี่ถึงสิบอกเพิ่นก็บ่เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
โอกาสนอนแน่เนาะ
แม่นได้โอกาสนี่เสาร์เนาะ อืม
มื้อนี้ก็ยังจะไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวเขาไปเกี่ยวหญ้า
<laughs>
มาถามพ่อพ่อพันว่าเอาบ่ไปเกี่ยวเขาจะไปตามกิ่งไปเกี่ยวเขาเลย
เออ
ทำอื่นแต่เพราะว่าเพิ่นอาจจะป้งมื้ออื่นเด้เฮายังผิดบ่ได้
อืม
มันก็เลยจะไปเกี่ยวเขาเพิ่น
แต่ว่ามื้ออื่นนี่ เฮ็ดได้บ่
มื้ออื่นไปที่สามโมงที่แบบบ่าย
เออว่าง่ายมื้ออื่นนี่ก็
ยังบ่ได้
ค่ำๆแล้วเราก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวว่าจะมื้อจะไปเกี่ยวเขา
เอ่อไปเกี่ยวข้าวบาดนี้
โอ้ยเบิ่งมันหักแล้ว
นะฮะ
โอ้
ไหวโซ่เจ้าหันแล้วมันหัก
บ่ได้
เออฮะ สิบสองบ่ อืมเขาว่ามื้อเวียกผู้อื่นไปเกี่ยวข้าวติ
ไปเกี่ยวเขาสวย
อืมเอาคักแท้
ไปไปลิ้นนั่นจะไปไงหน้าไปไปเบิ่งมันเนาะ
จะเปลี่ยนบรรยากาศโคกดงป่าบ้านเพิ่นกับบ้านเฮาบ่
ผนังที่นั่งขำจริงๆถ้านั่งท่าเพื่อขำนี่ก็จังเลยเลย
อืม <laughs> ว่าแล้วมันเหมือนกันเลย มันเฮาสิอยู่แบบ
เอาคือเอาหมู่บ้านนี่
เอ่อ
บ่เขาไปเกี่ยวกับบ่บ่ไม้เขาเกี่ยวแบบกดดันเด้เขาเกี่ยวไปตั้งหลินตั้งตั้งอะไรซื่อ
แม่นแม่นแม่นเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
แม่น
ไปเบิ่งแล้วโคกหน้าเพิ่นกับโคกหน้าเฮาสิคือกันบ่
โอ้บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหน้ามาในแปด เจ็ดแปดปีเลย
เจ้าแม่นบ่โอ้
ตาหึงเลยได้
อืมบ่ได้ไถนาเจ้า
บ่ได้เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้ตะกี้เฮ็ดมีหน้าอยู่แต่ว่าเข้าบ่งามก็เลย
ไปคนอื่นเฮ็ด
มีแต่ลุงเฮ็ดเฮ็ดกินเหล้าก็บ่เหล้าก็เลิกเฮ็ดแต่ตัวมันงามมาแหละ ประมาณหกเจ็ดไร่เท่านั้นแหละ
<laughs> อืม
พอบ่ปะหน้าซื่อ
เอ่อ
บ่ไปใกล้หน้าคือกัน
เฮ็ดพอเฮ็ดพออันผีหน้าตาแหกบ่ถามหาบ่
ข้อยยังบ่ได้ออกนะยังบ่ฮู้ว่าเราเข้างามบ่
เอาดีเลย เอา มึงเที่ยวมันจากถามแท้เลยพี่น้องเว้ย
ตาหึงไปใช้ของ
เออแม่
จ้องอยู่เนาะอยากถามมันเนาะ
แม่น คนถามดีผีถามให้ มันบอกคือคนถามนะบัดผีถาม เนาะ ผีถามเรารุ่นแบบ หัวตกหมอนด้วยนะ
จะเข้ามาเอาบ่หรือใดๆสิไปสองคนสิวะ
อืม
มึงไปข้อยก็ยังอยากไปอยู่
อาจจะไปมื้อนี้บ่
บ่มื้ออื่นมันเฮ็ดเขาให้อันนั้นให้เตียงก่อนมื้อนี้
เออ เออมื้อนี้บ่ได้ไปเนาะ
ตัววิวฮอดพี่จะว่ายามมันค่ำนี่
อื
ยังสิง้อผู้เขามาส่งนะ
ม โดยโดย
เดี๋ยวไปเป็นภาระเราเลย
เออ <laughs> เออกะมื้อเวียกก็ เอาความสะดวกของเจ้าอยากนอนพักก็นอนเพราะว่ามัน ก็บ่ง่ายมันบ่คือบ้านเฮาอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ว่าเฮามื้อเฮือนก็ได้เนาะ อันนี้แบบพอดีกระเทินพี่น้องเว้ย
มือเดียวนึงดอกมืออื่นเพิ่นกระโปรงแล้วมือฮื้อเขาก็เฮ็ดได้แหละ
อืม พอ ครับบางเทื่อมื้ออื่นเพิ่นปลงช่วงบ่าย
ลงช่วงบ่ายอยู่แล้ว
เออช่วงประมาณสามโมงเขาก็เริ่มเขาก็อันนั้นได้แล้วเนาะ
เออ
ให้วิทย์เลยบ่
เอาวิทย์เลยเลย
มือใหม่ไปเลยเนาะ เออ แบบ เป็นประเพณีบ้านเพิ่น
มามาทาบลงดู
สิเป็นแนวนี้พี่น้อง บ่คือ
มาทาบลงดู
บ้านบ้านเฮานี่บ่คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ขอแต่ว่าเอาสิเอาที่สะดวกเลยนะ
คันใกล้ก็บ่กล้ากันคันบ้านคันคันคนใหญ่
อืมเออก็แม่นอยู่ อะคืออยู่บ้านข้อยมันเป็นบ้านใหญ่มันแทบสิบ่จักกันนะ
บ่
ฮะ
บ่จักคนคนพนันบ้านอยู่บ้านอะไร
โอ้ยเทื่อเขาคนตายเทื่อข้อยยังบ่รู้ในบ้านนี่
ธรรมดา ยนต์ เป็นธรรมดา
ลุงหน่อยก็บ่ค่อยอยู่
แม่น
ไปดู
ตัวนี้ก็
อืม
น้ำใส่อะไร
น้ำเลยตามมันสิฮัก
โอ้ยเนาะสร้างงามงอนมาบ่เดียวบัด จักซี่กับมื้ออื่นพุ่นแหล้วเดี๋ยวจังมาเนาะ
เพิ่นบ่โทรบอกก่อนเด้ขนาดขนาดก็สิบอกอยู่อย่าพามาเด้อ
เออ อืม
แล้วก็สิสั่งแนวมีแนวเอาอยู่บางเทื่อก็ได้
เอ อ
เอาผ้า
อืม
ขาด
มาบ่ได้มาบ่ได้บอกจำมื้อนั้นนะปะโลมาก่อนอันนั้นนี่
อืม ปุดมาจังว่าเห็นโอ้ติ อ้าตัว
เห็นกันนะเอาธงบังก้มหัวมาเบิ่งก็เบิ่งแล้วฮู้ว่า
เออ
เอาตอกตอกตอกวันนี้ตอก
ผู้ใครขึ้นเฮือนแล้วเนาะเรียกเพิ่น
เออ
ตอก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 ปูตอก
เนาะโหดโพ
ตอกไปยน
ใช่ไหมตี
แล้ว
จังมาแต่เก่ายังโทรหาลุงหนวดได้เพิ่นเอาไว้มื้อนี้เพิ่นอยากมามาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เลย
เอาเมียว่าว่าจะไป
บะ
ตัวยาวครับ
เมียว่าว่าอ่าจะจะพาตัวไปเด้อหอดพลันเด้อเจ้า เจ้าเจ้าย่างเข้าไปรถย่าง
ลงหล่นบ่
เรียก
เออ
เข้าไปบ้านเทิมรถ
นี่แหละ
โอ
ย่างเข้ามารถ
มันสิบ่ได้บาดออกมัน้สิจิกออก
โอ้เมียเจ้าก็คักแน่ดิตัวไอ้ผัวย่างก็เป็นนี่ <laughs> เมียตัวไอ้ผัวย่างเลยนะ
ประเทศโทษเนี่ย
<laughs> มาฮอดโทรบอกแล้วว่าบัดนี้ โทรบอกแล้วว่ามาฮอดนี่
บอกแล้ว
บอกแล้วติ
บอกที่เมียแหล้ว
เออ บอกกับเมียติ เอาจะบอกผ่านเนาะบอกผ่านบ่อ่าบอกผ่านไหม
บอกแม่เมีย
มา
บอกแม่บอกเนี่ย
บอกแม่
แล้ว
ฮอดได้เด้อเอ้ยฮอดได้เด้อเท้า
เออ มาจากเบื้องหน้าเบื้องตา
เออก็บอกแล้วว่าฮอดแล้ว
บอกผ่านกล้องนี่บอกผ่านกล้องนี่
เอา
ฮอดแล้วเด้อเด้อผ่านกล้องแล้วเด้อ
คือฮอดเด้อว่าสิ
ก็ขึ้นฮอดคือกันเบิดโอ้ยว่า
จุ๊บจุ๊บอ่ะแม่จุ๊บจุ๊บอ่ะ
ไปว่ะ เพิ่นว่าว่าไปไปหาเงินมาซื้อ
จุบบ่ได้แก้วบ่มี
แล้วแล้วว่าว่าเวลาเพิ่นเฮ็ดนะเวลาเว้าคลิปเลย มีแต่มีแต่เขาเว้ายอกเจ้าเนาะว่ะ
อืม
มีแต่คลิปก็มีแต่เจ้าเว้ามีแต่ มีแต่คนยอกเจ้าเนาะเว้ย
เอาคนหยอกคนเป็นตาหักไหน คนบ่เป็นตาหักเพิ่น
ในชิโน่ก็เล่าเลยเหรอผม
หา
ผมจักแล้วแต่คอยเคยอยู่ชิโน่เขาบ่รู้ข่อยได้
เออ
ไปไปบ่จักเราในชิโน่ตัวตึงด้วยนะ
โอ้ คนดังด้วยนี่ โอ้ บ่ธรรมดาเด้สันนี่
คอยไปเขาว่าบ่จักแต่จะรู้ใครเขาบ่ฮู้
บ่จักได้ดิแต่ว่าเอ้ยเอ้ยชื่อเรานี่ฮู้รถ
โอ้
เออ
เออเขาก็ฮู้จักเราเบิด
คันงามงอนแล้วแม่นเพิ่นโลดแล้วคันงามงอน
อืม แสดงว่าคนดังเลยพี่น้องเอ้ย
คนดังเลยคนดังชิโน่เลยนี่
เออ ไปเขตนั่นนี่เอ้ยชื่อที่ว่า คำว่า เด็กน้อยดีจะบ่ฮู้เนาะ
ใครว่ามันต้องแต่คันบอกว่าคนขี่มักเกี่ยวหญ้าใช้รถใช้รถอันนั้นรถถีบแก่แห้งคักแห้งหูคัก
บ่ <laughs> ชัดเจนเลยนะ
เจนพอมีแต่ผู้เดียวได้จากรถถีบแก่ได้นะ
เออ โอ้ยมันจะรอตายไปเลยแล้วบ่ได้บ่ได้ขายหรอกมื้อนี้นะ อืม
เมาแห้งแล้วนี่
เมาแล้ว
เจอแล้วบ่
เจิดชาเจิดครัวอยู่ ลงไปนอนกี่ตมแล้วมันเมื่อเบิ่งนี่
มันหักที่ให้เขาตามโอ้
เอามันหักไปฮอดคือ
หักตามคือนะไปอีก หักอยู่บนตามมันหนึ่ง
อืม
เนี่ยจะเตี้ยงมาเห็ดเห็ดโค้งมันได้ก็ได้มาอย่างให้พอพันนะ หาที่มันมาใส่
ไม่ไม่ไปบ้านเนาะ ไม่บ้านไม่ไผ่เด้ไม่ไม่ไผ่หลายอยู่ ตีเป็นริ้วเป็นริ้วโอ้ยนอนเย็นครับเป็นยังข้านอนไปหน้าบ้าน
ว่าอยู่นี่ก็ได้เนาะ แล้วว่าอยู่นี่ก่อน
ครับว่าเฮาเอาแป้นเฮ็ดนี่บ่อยากปานใดนะ
แม่
โดยโดยไม่ใช่นะ โอ้มาแต่เฮือนดี อ๋อ อัน
เอาเจ้าตะวันเจ้าเรื่องที่รถ
ผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
บ่พี่เว้นน่ะ เออผู้หญิง
มือไหวไปก็ได้ก็ได้
อืมไปเฮ็ดกินซอยเพิ่น
โดย
โดยโดยโดย เพิ่นเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นปรุงมื้อใดน่ะ
มื้อนี้
ฮะ ปรุงมื้อนี้บ่จ๊ะ
เอาดีบ่
ปรุงมื้อนี้เลย
โดย
เออเอาให้กินแล้วนี่เพิ่นก็เอาไปเอาไปเลยบ่นี่นะ ไปถิ่มมื้อนี้เลย
แม่นบ่
แม่นบ่ เหมือนมื้ออื่นบ่มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
สงสัยสิมื้ออื่นเพราะว่าเพิ่นเอามาศพแล้ว
อืม
ก็เฮ็ด
บ่แม่นดอกหมอ
ช่วย
เนาะ
น่าจะเสีย
ครับยันเป็นมื้ออื่นพุ่นแหล้วมันก็ต้องครบงานแหละ
โดย
อืม ยังสิไปอยู่บ่นี่
ไปอะ ก็เฮ็ดช่วยเพิ่นเพิ่นแล้วแล้วก็พอดีเมื่อไว้เมื่อแล้วก็
อืมเออก็เฮือนบ้านใกล้เฮือนเคียงซอยกันนั่นแหละเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็
สงสัยสิบ่ได้นอนสอดแจ้งแล้ว
เออ <laughs> แสดงความเสียใจนำกับครอบครัวที่ผู้เพิ่นเสียชีวิตพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
อ่าเนาะ ก็มันก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่นโซแต่โดนนี่ได้เนาะ
โดย
โซหลายหลายเดือนแล้วว่าเกือบปีแล้วว่ะได้ยินตามที่ ตอนนั้นพ่อ ญาติพี่น้องเพิ่นได้เว้าให้ฟังพี่น้องแต่หึงแล้ว
โดย
แล้วว่าเกือบปีได้แล้วว่ะ เพิ่นโซน่ะ อ่าเนาะ ดี มื้อนี้ก็กลับเข้ามา อัปเดตเรื่องช่างพี่น้องแต่ว่ามาแล้วก็พอดีทั้ง มีข่าวร้ายเรื่อง มีลูกบ้านเสียที่เกิดเสียสูญเสียชีวิตเนาะก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่าบ้านเพิ่นสิ ถือกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบางบางหมู่บ้านนี่ก็แทบบ่ได้คำยามดำให้ดำนาก็บ่ได้ดำยาม
ดำก็บ่ได้บ่
ดำบ่ได้อีก
บ่ได้นะ
เออ
ยากเนาะอันนี้
บางหมู่บ้านนะแต่อยู่เขตเทศโปนนะ
เรา
ดำนามันนี่มันคือหยุดเลยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่
ปกติมันจะบ่เกี่ยวเนาะมันจะไปอยู่มันอยู่ทางนอกอะนะ
จะบ่ฮู้เพิ่นว่า ถ้าว่าเฮ็ดช่วงระหว่างคนตายลำไห้ลำนายังเข้าบ่งาม
โอ้ อาจารย์ว่าเราจะไปจากบ่ได้คนคนตายคนมือในโลก
<laughs> เอาแบบคนในบ้านเด้ แต่ว่าเฮากับคือว่าเพิ่นถือกัน
อย่าเนาะถือว่าถือกับถือนะเขาก็เคยปฏิบัติกันมาว่าครับ
เออ แม่น แม่นเพิ่นปฏิบัติแบบนั้นเด้เฮา
อันนี้เขาเขาก็ว่าในมุมในมุมว่าคนเฮาตายทุกวินาทีในโลก
แม่น คุมื้อแหละเออเพียงแต่ว่า เพิ่นบ่ถือมาแบบนั้นเนาะ เออ พอดี อันนี้ก็ทา ทาสีบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นทันเพิ่นแล่นอันน่ะแล่นไนเตอร์บ่ได้ แล่น
ดังได้มันดัง
มันดัง ก็เลย ยุติก่อน อาจจะเป็นมือ ทา
บ่ได้คะแนนว่าเขาเอาพูดเป็นหมื่นท่านเนาะ
ฮะ
หมื่นเขาปงกับต้องปงตอนแรกตอนแรงเนาะ
ผมส่งบ่าย
ประมาณประมาณบ่ายชั้นนี้อ่ะสมมติว่า
แม่น ส่งบ่ายนะแต่เก่าก็
บ่ายชั้นนี้เขาก็ เขาก็บ่ทันคือเก่านะกบในเตอร์ทาสีอาจจะทันนะคะแนนว่าจะคันทันได้อยู่นะ
แม่นแม่น
ทันได้อยู่อาจจะอาจจะได้ทันอยู่
ก็
จะเป็น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวจริงสภาพแวดล้อมเพิ่นเพิ่นนั่นแหละ
เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นแลลุงยาวลุงเลย
เออ บางเทื่อ อ่าเพิ่นยังบ่ ทำความสะอาดเรือนให้มันนั่นก็ ยังบ่เฮาก็บ่เฮ็ดก็ได้
ยังอยู่เลย
ก็เป็นมือใหม่มันก็เทินอายุได้เด้ออ้ายเนาะ
โดยโดยโดย
อืม
ได้ยินเสียง
ฮะ เสียงไห้เซวอีพี่น้องเว้ย ฮู้ๆได้หนวดบัดนี้
มีการสูญเสียเนาะมันก็
อืม
มันต้องธรรมดานะเพิ่น
เรื่องธรรมดาคิดใส่ตอนที่ว่าถ้าพ่อเสียกันได้ค่อยก็ได้ ไฟดอกตาราง
เขาก็มีรถเหมือนกันเนาะแม่นบ่
ฮะ
รถอันนั้นนะรถมันแก่แก่แก่ครับ
รถแก่ คือมีรถแก่เดี๋ยวแก่น้ำแก่แก่นี่บ่เขาว่าที่แก่ศพคือสิบ่แม่นว่าเหมือนโอ้ยยันรถลงศพมาส่ง
บ่แม่น บ่เด้อมันมีเสือนี่
เออ
เสือแบบงานลงศพ
รถพอ พอตึงตึง รถตึงรถลงศพเลยเขามาส่งโลงศพจังพอ อืมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
เรียบร้อยเนาะทางกำมอนยังมาทานกินข้าวอยู่บ่
โดย
เออ
ดูไม่ได้หรอก
โอ้ยากมากเส้นนี้คักเลยเนาะอยู่รุ่นแบบหู
โอ้ ยสัตว์บูดบูดเลยย่างด้วยย่างเขาว่าเขาว่าจะไปได้ก็ว่า
สัตว์บูดเลย
เอาตรงบังโกบหัวแล้วก็ย่างเลยแหละ
พุงดำพร้อมเลยเดี๋ยวนี้บ่ได้ธรรมดา
เนี่ยเขามาส่งอย่างวะ
เจ้าแต่เขามาส่งโพดโพดิโอ
อย่างย่าง้มาเซอร์ไพรส์ว่ะ
ย เนาะ ข่อยเห็นข่อยก็บ่จื้อเจ้าดอกไป
อีกด้วยนะ
ข่อยก็ ข่อยก็กายกันนะเอออย่าว่าข่อยขี้คุยบ่แม่นเด้อข่อยบ่จื้อเด้อเนาะ
ยันยันคนมาส่ง
เออ เออ
อืมย่างไวๆไวๆไวๆมันแดดเด้มาฮอดทุ่งนาแดดอะไร
แม่นขนาดเฮาขี่รถนี่ ยัง
ผมขี่รถไถมานะเมื่อวานเนี่ยก็ยังว่าเพื่อสีหอดเฮิง
อือ อือ เฮือนหลังนั้นน่ะพี่น้องใกล้ๆกันคนละภาคทางพี่น้องซูมอยู่ทางพี่น้องเบิ่งครับ มองรถจอด ใกล้ๆคนละภาคทางกับเฮือนเนาะ อืม เสียงไห้เสียวอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะฮู้ได้บัดนี้ พี่น้องพันก็ไปซอยเวียกเพิ่นพี่น้องไปซอยเวียกทางอัน
ต่อห่างบ่ ต่อไปห่าง
โอ้เสียงไห้มา
ให้เสียครับยังหกเบาๆ
ความมาตรฐานขนาดเตียงเลยพี่น้องเลยนี่แค่นั่งนี่ บ่ได้ฉากแล้วบ่ได้ป้าแท้เลยกู ไม่ธรรมดาอ่ะ
ทีมงานเนาะ
เออ บ่ยากนะมือมือละพันอยู่บ่นี่
ใส่บ่จ่าย ใส่เลยบ่
ใช่เลยเลย
อืม
จะตัดใช่ไหม แต่ว่าบ่มีอันนั้นตัดตัดฉากมันยากมันยากเลย
เห็นแต่ก้อนขี้มูก เมียบอก บ่แม่นนะหลอกแล้วมันว่า
สิต่อกันแล้วบ่ไม่สิจิ
เอาลงกลางอย่างเดียวลงกล้องก่อน
นี่ อันนี้เป็นไม้
กลางในคิดเนี่ย
ก่อน
ไม้เศษที่ว่าส่วนที่มันเหลือจากตัดเป็นเศษ มาเฮ็ดเป็นแค่เป็นเตียงให้ทั้งมีตู้เพิ่น ไปนั่ง
สูง มันอยากได้เอามา มันจะได้ได้เตียงอีก
เออ
ที่สิมันว่าอยู่นี่แหละ
เอาตอนนั้นก็มั่งแล้วมาวันนี้
ฮะ
มาพยางออกแล้ว
เออเออหลังน้อยเห็นบ่ เออแล้วก็ม้างแล้ว อืม ไป
ล่าง
อืม
แต่ว่า
ล้างกันนี้
ตัดภาพมาวันนี้ แล้วพี่น้องเว้ย ขาดแต่เนื้อปู เตียง นี่ว่าแค่ ฮะละเอียดคักดีพี่น้องดีเลยหมอเจาะเลยหมองนั่ง ใส่อัน ไม้ไผ่บ้าน หรือว่าไม้ ไม้สังไพ่เนาะเฮ็ดเป็นริ้วเป็นริ้วพี่น้องเว้ยตอกโอ้ยเนาะไอ้อาด
เย็น
นอนนี่คาดว่าอยากไปผู้ใดนี่นะ <laughs> อืมถามไม่แป้นนี่บ่อยากเหมาะปานใด
สบายดีเด้อลุงหนวดเด้อ
โดยโดยโดย
สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ทุกท่านเด้
โดยโดย
อ
เรียบร้อยเนาะเอ
เรียบร้อย
อเดี๋ยว ถามว่า ทางเพิ่นมีเวลาก็ให้ทางพ่อน้องพันเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าเฮ็ด
เราไม่ดิ้วใส่
ดาบไม่ได้อยู่ใส่พี่น้องเอ้ย ถ้าแป้นบ่อยากเหมาะได้มันมัน
มันร้อน
มันฮ้อนแล้วก็คายเนาะ
มันอากาศมันร้อน
ถอดเสื้อผ้านอนก็บ่ได้ ก็สิบ่ว่าว่าอย่างหนึ่งกับพี่น้องนอนเช้าเมื่อยนะ โอ้ คัก
ให้หมอพาไม่ดิ้วไม่สังไพ่แล้วใส่
แม่น บ่เคยบ่กี่ลำเดียวกันนี่ล่ะ
ประมาณหาลำ
เนาะ ยาวสองเมตรบ่จะเห็น
ถึงบ่ลุงหนวดบ่ถึงนะ
ฮะ เมตร
เฮ็ดตามมีไม้นะลุงหนวด
เออ
เม็ดไปปลายๆนั่นแหละ
ประมาณเมตรแปดสิบเก้าสิบติ
โดย
พอดีนั่งคักเนาะบ่สูงบ่ต่ำ
โดย
พี่น้องเอ้ยพอดีบ่เจาะ คักคักคัก คักดี คำแป้นนี่ คำเรือนี่คักอยู่เนาะ
โดย
คำมันเรือนี่ คำมันเรือนี่ อยาก ให้ทั้งอ้ายเพิ่นเฮ็ดอะนะ เฮ็ดโต๊ะกันแต่ว่าเฮ็ดโต๊ะ ให้ทั้งน้องน้องพรเพิ่นนะสิวางขาย อ่าหม่องน้ำปั่นน่ะนะ
โดย
โต๊ะยาวอันนี้เฮ็ดแบบนั้นคือธรรมดาสิดอกค่าโต๊ะโรงเรียนเท่านี้แหละ
เออ
เออง่ายดอก
โดยโดยโดย
สี่ขาแหละ
เบิ่งก่อนลุงหนวดมีเวลาก็เฮ็ดให้อยู่บ่ว่ากันดอก
เออ คำมันเรือ คำเรือแล้วมีเวลา
มีเวลา โดย
ก็สิให้ดอกค่าแฮงก็ได้
เออบ่ว่ากันดอกลุงหนวดเด้
<laughs> เออ
พอกันกินกันหลายกว่าหันลุงหนวด
เนาะ
โดย
เออ
เบิ่งเวลาอ่านลุงอ่านนี่แหละว่ามีเวลาเฮ็ดก็เฮ็ด
โดย ก็มันมีเวลาคือ
อันนี้ก็ทางแม่ตู้เพิ่นว่าเฮ็ดให้แหน่ว่าซั่นอยาก
โดย
ได้เตียงไว้ตารางจักหน่วยหนึ่งว่าซั่น
อืม
เฮ็ดห่างกันไว้ให้ซื้อกระยาดอกแล้วให้พอน้องพันธุ์ พาจะดอกว่าซั่นไม่มีว่าซั่น
โดย
คันเพิ่นมีไม้ก็สิพาเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ช่วงมื้อสองมื้อนี่เพราะมันติดเวียกเพิ่นนี่เด้
อืมอืมแม่นแม่นแม่น
บ่ครอบบ่ปากบ่ได้
โดย
เกรงใจเพิ่น
โดยแม่นก็คืออัน
ตีประกอบแปลกๆกันพอได้อยู่เฮาคอตุ๊บๆๆมันก็บ่ได้อะนะ
แม่น
เกรงใจเพิ่น
เอาอะไรก็กอกแก๊กเนี่ยพอได้
โดย
นิดหน่อยเนาะ
โดย
ครับก็ว่าคืออันนี้คำเฮา ได้ขึ้นใส่นั่นแล้วแล้วถึงจังว่าว่างสินั่นเอ้ยไอ้ทั้งเพิ่นเฮ็ดฮ้านน้องพรมันก็พอดีอยู่เนาะ
โดย
แต่บังเอิญมันบัดบ่ได้บ่ฮู้ว่าสิเหลือหรือบ่เหลือ <laughs> คำเหลือมันก็ดีพี่น้องเว้ย คำบ่เรือกับสองแผ่นนี่ก็ได้นี่ นี่เอาซ้ำนี่สั้นยาวเลยอ่ะ
โดย โดยโดยโดย แต่ขามันละลุงหนวด
แม่น ขามันไหม้โอ้ยบื้อดอกไม้นะ
มันเบิด
โอ้ไม้กองตารางแล้วนะ กองไว้ดีอยู่
โดย
อืมแต่ว่าคำว่างไหนคำว่าว่างก็บ่เป็นหยังนะ
โดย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 
เออบ่บ่ถึงว่างเนาะ
คันบ่ว่างก็บ่ว่ากันเนาะลุงหนวดเนาะ
โดยบ่เป็นหยังก็อันนี้ก็เว้าเพื่อว่าความว่างนะก็ความสะดวกนำนะครับเพื่อว่าถ้าว่าบ่ว่างเขาก็เขาก็เข้าใจอยู่แล้วเนาะ
โดย
อืมเขาก็ฮู้อยู่ว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเวียกหยังพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นบ่บ่
อันนี้ก็พอดีแม่ตู้พอดีตกเวลาช่วงนี้พอดีนะช่วงตัวนี้พอดีมาใส่พอดีก็เฮ็ดให้เพิ่นซักก็ก็แก๊กๆเฮ็ดให้มันค่ำมันมืดไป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 
เออ
นี่ก็ไปอ้อมห้วยเพิ่น
โอ้ไปอ้อมหัวอีก
โอ้หมูเขาเขาเพิ่น
เออหมู่นี่ปุ้ยบ่
อ้อมห้วยเพิ่น ว่าซั่นเลย
เออเนาะนิ้วหนึ่งเข่าได้บ่มื้อนี้
เพิ่นก็ เพิ่นก็มีผู้มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
อยู่เฮือนกับน้องพันธุ์ก็ไปซอยเวียกนั่นน่ะก็เลย
ไปขึ้นดีพีตายเนาะ
ว่าคนเฮามันก็มีน้ำใจต่อกันก็ตอนนี้แหละ
โดย ว่าง่ายมีน้ำ จากฮู้ว่าน้ำใจของคนเนี่ยเบิ่งยามทุกข์ยากเนาะ
แม่น
ยามขาดเขิน
โดย
อืม จากฮู้ดีพี่น้องเว้ย ยามอ่าเอิ้นหยังว่าจังไดแบบว่า ยามชักหนาวไปถึงหลังมือตาเบิ่นพี่ตีตาเบิ่นน้องแหละยามช่วงนั้นแหละสิได้ฮู้ว่าไผอยู่ข้างๆเฮา
แม่น
อ่า เอาซะเนาะ
แม่นแท้เลย
เดี๋ยวลุงหนวดล่ำลาเด้อซะเด้อ
โดยโดยโดย
โดยสบายดีเด้อโดยโดยอัน
โดยสบายดี
ไอ้มีกับอันว่าไอ้งามงอนไปอาบน้ำบ่น่ะ
ไปแอมหัวให้แม่ตู้พุ่นแหละ
เออ
ผู้ค้าได้เก็บเครื่องมืออยู่ที่ท่า
โอ้ผุนบ่
แม่น
โอ้ยผู้พี่น้องเว้ย
ผู้ค้าเก็บเครื่องมือท่าอยู่ที่
เออเออเออทั้งไม่ตู้กันหนึ่งเข้า ลานแล้วก็อยู่ไฮอยู่หน้าไปเกี่ยวเขา เออน้องผู้หนึ่งกลับไปขึ้นดีพี่น้องเว้ย อยู่ไม่แต่ผู้เฒ่าเนาะบ่ว่าแต่พี่น้องเว้ย อ่าอ่ะกะ สำหรับคลิปนี้กะน้องหนวดกะจะได้ ขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อพี่น้องเด้อกะ อ่า คือ ตอนต้นคลิปลุงหนวดก็ได้ อันว่าอธิบายเรื่องสายฟืนสายไฟเนาะที่ว่า อ่า เอฟ ซี หลายกูหลายคนเพิ่นก็คือว่าเออคือคือติดคือไปติดไกลว่าซั่นเนาะอ่ากะลุงหนวดก็ได้ตอบคอมเมนต์เลยพี่น้องก็ที่ อ่าทำความเข้าใจกับพี่กับน้อง เอฟ ซี บ่จักคู่ทุกคนเนาะว่าคือลุงหนวดไปต่อเสาพุ่นน่ะคือ อ่าต่อเพื่อว่าใช้ไฟจากคือน้องพรระหว่างรอถ่ามิเตอร์หรือว่ากงเตอร์เพิ่นพี่น้องเนาะถ้าว่ากงเตอร์มาเพิ่นก็จะมาใส่เสาใกล้นี่พี่น้องเว้ยเพิ่นก็สิย้ายมานี่เนาะ กะ สำหรับคลิปนี้ลุงหนวดก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่บ่จักคู่ทุกคนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สบายดี